พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับปรบมือดังๆต้อนรับพระท่านอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องฮักประชาธิปไตยก่อ พี่น้องฮักความสันติก่อ
วันนี้ผมตื้นตันใจจริงๆ ผมตื้นตันใจมาก มีพี่น้อง ให้การสนับสนุน มากขนาดนี้
คือวันที่พรรคเพื่อไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกได้ว่าไม่อยู่ใน DNA ของพรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยมาว่าจะเป็นพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยม แต่พรรคเพื่อไทยจริงๆสร้างมาจากไทยรักไทยเนี่ยเป็นพรรคที่รีฟอร์มหรือเป็นพรรคที่นำการเปลี่ยนแปลง
อิงเชื่อว่าการทำนโยบายให้สำเร็จคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมีตลอดตั้งแต่ไทยรักไทย ถึงว่าตอนนี้เนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่สำเร็จทันที แต่เราไม่เคยทิ้งหัวข้อนั้นๆไป เราพยายามทำความเข้าใจกับทุกฝ่าย เราพยายามให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนคอมเมนต์ในสิ่งที่เราจะทำเพื่อขอให้ทุกคนได้ agree ร่วมกัน แล้วก็ทำให้มันสำเร็จ อิงเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังมีตรงนี้อยู่
ผมยืนยันครับ ผมรักประเทศชาติ ผมมีความต้องการที่จะเห็นพี่น้องประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เราจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
อำนาจธิปไตยเป็นของปวงชน โดยปวงชนเพื่อปวงชนใช่ไหมครับ
ผมเนี่ยเป็นคนเกิดบ้านนอก แล้วเราก็เห็นชีวิตคนต่างจังหวัด กลับบ้านกี่ทีกี่ทีก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง ชาวบ้านก็ยังลำบากยากจนยังต้องเก็บเงินสะสมไว้รักษายามเจ็บป่วย พอเรามาเป็นนักธุรกิจเราก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย จนเรามาถึงความสำเร็จ เราก็เลยคิดว่าเราทำให้ครอบครัวเรามีฐานะได้ดีได้เราก็น่าจะเอาหลักการเดียวกันเนี่ยไปขยายผลทำให้ทั้งประเทศดีขึ้นได้ ก็เลยคิดว่าช่องทางที่ดีที่สุดก็คือการเข้ามามีอำนาจทางการเมืองไม่งั้นก็คงทำไม่ได้
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคใหญ่ที่ประกอบไปด้วยสส มีผู้บริหารพรรคสตาฟในพรรคที่แต่ละคนแต่ละหน่วยเนี่ยทำงานกันมานานมาก บางคนนี่อิงว่า 20 กว่าปีนะคะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ day one เข้ามา บางคนมาระยะกลางๆ หรือสั้นก็ตามเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความสำคัญกับพรรคมาก ที่สำคัญ voter ของเรา voter ที่เลือกเรามาตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ไทยรักไทย ผ่านวิกฤตใดๆ ก็พร้อมเข้าใจ จนมาถึงวันนี้เนี่ยการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็ยังเลือกเราอยู่ มันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้ว่าเราตัวเราเนี่ยแพทองธารชินวัตรเนี่ยเข้ามาพรรคเพื่อไทยเพื่ออะไร ถึงเวลานี้แล้วล่ะที่แพทองธารชินวัตรอยากทำเพื่อพรรคเพื่อไทย และเพื่อคนที่สนับสนุนพรรคเรามาโดยตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม
คนเราเนี่ยนะจริงๆแล้วเรื่องเศรษฐฐานะเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญคนเราต้องมีกินมีใช้ผมไม่ปฏิเสธว่าผมมีพอผมไม่ปฏิเสธว่าครอบครัวผมสบายสบายกายไหมสบายกายไม่สบายใจไหมไม่สบายใจเรื่องของประเทศชาติเพราะเราอยู่ที่ สูงสุดของพีระมิดเนี่ยเราอยู่บนบ้านใหญ่ๆแต่ล้อมรอบด้วยคนที่ไม่มีความสุขมันเป็นจุดผลักดันสำคัญที่อยากให้เข้ามาแล้วก็นำความเปลี่ยนแปลงมาให้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นในทุกๆมิติไม่ใช่แค่เงินในกระเป๋าอย่างเดียวก็อยากเข้ามาช่วยผลักดันตรงนี้อยากเข้ามาช่วยในการมีการทำการเปลี่ยนแปลงแล้วตัวเองก็คิดว่าในอายุขนาดนี้ก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าก็สะสมประสบการณ์มามากพอสมควรได้เห็นอะไรมามากไม่ตัดสินใจโดยพลการคอยให้ทุกๆเหตุการณ์มันสุกก่อนแล้วค่อยทำไปนะครับ
คือพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นที่รวมของความคิดของคนที่ปรารถนาดีต่อบ้านเมืองโดยหลักการโดยทฤษฎีมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ประกาศว่าจะเข้ามาทำอะไรให้บ้านเมืองจุดยืนของพรรคตัวเองคืออะไรนั่นคือสิ่งที่ประชาชนจะได้เห็นในสมัยโน้นที่เราตั้งพรรคการเมืองใหม่ๆเนี่ยพรรคการเมืองมาจากการเมืองที่ไม่แข็งแรงจนรัฐธรรมนูญปี 2540 ออกมาเป็นครั้งแรกที่พรรคการเมืองเก่าๆปรับตัวไม่ทันและผมก็ตั้งพรรคขึ้นมาภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่เราก็มองเห็นว่าพรรคการเมืองจะได้เป็นพรรคการเมืองสักทีวันนี้ต้องถามว่าคนที่ออกแบบการเมืองของประเทศไทยเนี่ยต้องการอะไรถ้าต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีให้มีการแข่งขันขันกันทำความดีให้กับประชาชนมันต้องย้อนกลับไปเหมือนรัฐธรรมนูญปี 2540
การเลือกตั้งที่ผ่านมาทำให้เราสะท้อนตัวเองหลายอย่างได้ทราบแรงกดดันได้ทราบเงื่อนไขได้ทราบสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะว่าอิงเองนำพรรคหาเสียงเลือกตั้งเป็นครั้งแรกของอิง แล้วการแพ้เลือกตั้ง เราเบลมตัวเองก่อนแล้วแหละ <laughs> อันดับแรกเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเราไม่ไหว คนอื่นจะไหวไงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบที่จะดูแลตัวเองดูแลจิตใจแล้วก็ต้องไปต่อให้ได้เพราะเรากำลังช่วยคนในพรรคเรากำลัง support คนที่เรารักอยู่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราโอเคเราก็ไปต่อแล้วเราก็พร้อมที่จะบอกคนในพรรคว่าเอ้ยเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยการเมืองของประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบนี้นะเราก็ไม่ได้ชอบระบบแบบนี้หรอกใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งเราก็ฟอร์มรัฐบาลไม่สำเร็จ นั่นก็คือบทเรียนหนึ่งของเรา มาวันนี้เรา มาเป็นอันดับ2ห่างกัน10ที่นั่งตอนนั้นที่ยังไม่ถึงหน้าที่ของเราเราก็ support เต็มที่เพราะเราก็รู้ว่าเราเคยพรรคอันดับหนึ่งมาแล้วฟอร์มไม่ได้มันเป็นยังไงอ่ะแต่พอโอเคตอนนั้นก็จบไปมันฟอร์มไม่สำเร็จเนาะ มันก็มาถึงเราเราก็ต้องฟอร์มไม่สำเร็จ
คือวันที่พรรคเพื่อไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกได้ว่าไม่อยู่ใน DNA ของพรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยมาว่าจะเป็นพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยมแต่พรรคเพื่อไทยจริงๆสร้างมาจากไทยรักไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ reform หรือเป็นพรรคที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงถ้าจำได้ว่าไทยรักไทยเราเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรื่องระบบของประกันสุขภาพเรื่องของการเอาเงิน จากเมืองหลวงกลับไปสู่ชนบทกระจายเงินออกไป แล้วก็เรื่องของการดูแลสินค้าเกษตร ทุกๆเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่หมดที่ไทยรักไทยทำวันนั้น และเพื่อไทยก็ทำมาต่อเนื่อง และวันนี้เพื่อไทยกำลังจะทำเรื่องของ Digital Wallet ไอ้นี่คือโทษนะโคตรใหม่เลย ไม่ใช่ใหม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่อยู่กับเรื่องโบราณแน่นอน เพราะโลกมันหมุนไปโลกเปลี่ยนไป เพื่อไทยเนี่ยก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
นโยบาย Digital Wallet เนี่ยนะครับก็วันที่ 10 เมษายนนี้ก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการรถแบบที่ชัดเจนนะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะได้รับเงินสู่กระเป๋าพี่น้องประชาชนเนี่ยภายในปลายปีนี้นะครับถ้าเราจินตนาการดูว่าถ้าเกิดมีเงินเข้าไปสู่กระเป๋าทุกคนเนี่ย10,000 บาท 50 ล้านคน 5 แสนล้านบาทถ้าเกิดท่านเป็นห้างร้านท่านเป็นอุตสาหกรรมต่างๆที่มีการผลิตงานเนี่ยผลิตสินค้าออกมาเนี่ยท่านจะผลิตสินค้าไหมสมมติว่าวันที่ 1 ตุลามีเงินเข้ามาในกระเป๋าเนี่ยผมว่าทุกคนผลิตหมดผลิตก็เกิดอะไรเกิดการซื้อวัตถุดิบเกิดการจ้างงาน มันจะเกิดการสึนามิของเศรษฐกิจการเพื่อเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หน้าที่ที่เราให้ความสำคัญ
ที่ทำไม่จบก็มีหลายเรื่องอย่างเรื่องของ30 บาทเนี่ยมันต้องทำต่อให้จบทำถึงกระบวนการป้องกันไม่ใช่รักษาอย่างเดียวต้องป้องกันเพื่อให้สุขภาพคนไทยดีและมีอายุยืนนาน
เรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเป็นนโยบายหลักของพรรคไทยรักไทยมานานเป็นระบบ Healthcare System ซึ่งพูดได้เต็มปากว่าเกือบดีที่สุดในโลกระดับท็อปๆของโลกรัฐบาลนี้ก็ให้ความสำคัญเราจะมีการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกโรค cover โรคได้มากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นบัตรใบเดียวไปรักษาทุกที่ประหยัดเวลาในการไปหาหมอไม่ต้องเข้าคิวนานไม่ต้องลางานครึ่งค่อนวัน
แล้วก็เรื่องกองทุนหมู่บ้านก็ทำไม่จบแต่เขาก็ไปทำเละเทะไปเปลี่ยนเอา centralize หมดคือถ้าให้ข้าราชการทำเมื่อไหร่หรือทำให้นักการเมืองที่จะหาผลประโยชน์ทำเมื่อไหร่เนี่ยก็จะดึงเข้าหาส่วนกลางดึงเข้าหาอำนาจตัวเองความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมทำคือการกระจายอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจเองในพื้นที่ตรงนั้นคือการกระจายอำนาจที่ถูกต้องต้องให้ประชาชนเขาตัดสินใจเขาเองอย่าไปคิดว่าเราเก่งกว่าเขาวันนี้เช่นว่าเอาตั้งงบมาจากส่วนกลางสั่งให้ไปทำโน่นทำนี่คุณกำลังทำสิ่งที่เขาไม่ต้องการน่ะเรื่องนี้พูดกันมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะวันนี้ผมก็จะร้อยอยู่แล้วเนี่ย ยังพูดกันอยู่เลยมนุษย์เนี่ยนะเกิดมาที่นิวยอร์กกับเกิดมาที่อำเภอคำชะอีสมองใกล้เคียงกันมากแต่ว่าเขาเกิดมาแล้วสภาพแวดล้อมการเรียนรู้โอกาสต่างๆของเขาเนี่ยมันต่างกันคนอยู่ที่นิวยอร์กก็เลยดูเหมือนฉลาดกว่าคนอยู่คำชะอีแต่จริงๆแล้วมันเริ่มต้นเท่ากันใกล้เคียงกันแต่เราไม่ให้โอกาสเขาเราดึงโอกาสออกจากชนบทเพื่อมาเสริมสร้างโอกาสในเมืองอย่างเดียวซึ่งมันต้องสมดุลกันหน่อยระบบทุนนิยมที่ไร้ความเมตตาธรรมจะไม่สามารถทำให้ประชาชนมีความสุขได้แล้วคุณบอกว่าผมไม่ชอบทุนนิยมแต่มันเป็นเศรษฐกิจทุนนิยมทั้งโลกนะ whether you like it you have to learn how to live with it.
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เราจัดตั้งคณะกรรมการได้แล้วเนี่ยนะคะ มีเอกชนเข้ามาตั้งเป็นประธานอนุกรรมการ 11 สาขาทั้งหมดเนี่ยแต่ละสาขาเนี่ยก็เริ่ม kick off ในแผนงานต่างๆ และแน่นอนค่ะว่าเราพยายามจะทำให้คนไทยมีรายได้จากสิ่งอื่นๆ มากกว่ารายได้ที่ fix อยู่ในปัจจุบัน เพื่อจะให้ทุกๆคนเนี่ยพ้นขีดของความยากจน ถ้าเรา fix อยู่ในอาชีพที่มีอยู่บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีรายได้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่ม skill การ upskill reskill ที่เราพูดกันมาตลอดเนี่ยใน OFOS One Family One Soft Power เนี่ยนะคะมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามี skill มากพอที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง บางคนอาจจะมี skill มากพอที่จะแข่งขันในระดับหมู่บ้านระดับจังหวัดจนไปถึงระดับประเทศ และก็สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ นี่คือสิ่งที่เรามองไว้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่นโยบาย Soft Power ตั้งขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อทำให้รายได้ของพี่น้องประชาชนดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในชีวิตค่ะ คือเวลาที่อิงสื่อสารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กับต่างประเทศ เป็นสิ่งที่เราอะใจฟูมากๆนะ มีทั้งเกาหลีใต้นะคะ อเมริกา จีน อีกหลายประเทศที่เข้ามาคุยกับเราโดยหัวข้อซอฟต์พาวเวอร์นี้เลย อยากที่จะร่วมมือกับเรา อยากที่จะให้ความรู้อย่างอเมริกาเองพูดเรื่องของภาพยนตร์ อิงก็ถามเลยว่าเราจะส่งคนไปเรียนเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรยังไง เขาบอกว่าเขาสามารถเอาคนของเขามาสอนเราได้ เอาคนจากฮอลลีวูดมาสอน โอ้โหรู้สึกว่าเขายินดีที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องนี้ เพราะว่ารัฐบาลไม่เคยทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จริงจังเท่านี้มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติเขาเห็นแล้วว่าเราจริงจัง แล้วอิงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอกชนอีกหลาย ๆ อย่าง เข้ามาคุยกับเราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลง ไม่ว่าจะเป็น สายอาชีพต่างๆ หนังสือที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว เข้ามาคุยกับเรา คือเขามองเห็นแล้วว่าอันเนี้ยจะเป็นโอกาสให้อุตสาหกรรมของเขาจริง ๆ
เรามี plan ที่จะใช้พลังงานสะอาด 50% ของการใช้พลังงานทั้งหมดภายในปี 2040 ซึ่งอีกประมาณ 16 ปีข้างหน้า อันนี้คือจุดขายสำคัญที่สุดในการที่ดึงดูดคนมาลงทุนในประเทศไทย เพราะถ้าเกิดลงทุนปั๊บใช้ฐานไทยเป็นผลิตสินค้า ไม่เป็นรถยนต์ electronic part ต่างๆเนี่ยเราส่งออกไปข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้พลังงานสะอาดในการผลิตของเหล่านี้เนี่ยกลับเข้าไปประเทศอื่นก็จะโดนภาษี ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ เขาก็มีความดีใจที่จะย่องมาลงทุน อุตสาหกรรมยานยนต์ EV นี่มาเต็มไปหมดเลย แบรนด์จีนนี่มาเกือบ 10 แบรนด์แล้ว สมัยก่อนเราเป็น Detroit of the East เรามี ICE คือรถสันดาป Toyota Honda Isuzu และสันต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่มาลงทุนมาก ผมก็บินออกไปเจรจา บอกว่าไม่ต้องห่วง เราไม่ทอดทิ้งท่าน ท่านต้องการอะไรท่านบอกมา ปัจจุบันนี้ก็ให้ความสบายใจญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ลงทุนเพิ่มอีกตั้ง150,000 ล้าน ซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดี ตรงนี้เรื่อง Data Center ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการที่จะให้ประเทศไทยพัฒนาทางด้าน AI ไม่ว่าจะเป็นของจีนหัวเว่ยก็สนใจ Microsoft Google AWS ของสหรัฐอเมริกาก็สนใจ เรื่องของการลงทุนเนี่ยผมมั่นใจว่าทีมของเราเนี่ยทีมไทยแลนด์ที่เราประกอบไปด้วยหลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยเรามีความสบายใจมาก ว่ายังไงก็ลงทุนแน่นอน เรื่องของพาสปอร์ตเองเนี่ยเรา rank อยู่ระดับต่ำมาก เพราะว่าเราไม่มีการไปเปิดประเทศ ไม่มีการไปเจรจาเรื่องวีซ่าฟรี นะครับปัจจุบันนี้เราทำไปแล้วกับเมืองจีนนะครับประเทศจีนเราทำกับอินเดียคาซัคสถานนะครับแล้วก็ทำกับเชงเก้นซึ่งเราก็ให้ความสำคัญตรงนี้มากการเดินทางไประหว่างประชาชนกับประชาชนเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนได้เรื่องการท่องเที่ยวของสองประเทศก็จะดีขึ้น not to mention เรื่องของการที่เรานักธุรกิจสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้นเป็นการไปกระจายธุรกิจไปการไปเจรจาการค้าได้ดีขึ้นทำให้มีการลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องได้อย่างดีขึ้น
พรรคเพื่อไทยวันนี้ต้องเข้าใจว่าสังคมมันเปลี่ยนไปละเพราะฉะนั้นการ reach out หรือการเข้าถึงประชาชนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญจะเข้าถึงด้วยทางกายภาพหรือทางด้านสื่อก็ต้องเข้าถึงเพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนที่ไม่เข้าถึงประชาชนแล้วก็แน่นอนสะท้อนปัญหาประชาชนในสภาได้ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นผู้บริหารก็อยากให้สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งก็คือการเข้าถึงประชาชนสองการทำงานในสภาให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดหัวใจคือถ้าเราเป็นนักการเมืองที่ดีได้เนี่ยต้องเป็นนักการเมืองที่รักประชาชนประชาชนเดี๋ยวนี้มองตาเราก็รู้ว่าเรามีเมตตาธรรมหรือเราเป็นคนซึ่งถือตัวไม่สนใจชาวบ้านอะไรเงี้ยเขามองออกเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับความรู้สึกของชาวบ้านจะมาเสแสร้งไม่กี่วันหนึ่งเดือนตอนจะเลือกตั้งเขารู้ไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่กับชาวบ้านให้ได้นะครับ
อย่างอิงเองเนี่ยอิงคิดว่าอิงเป็นผู้นำของทุกคนในพรรคและอิงต้องการเข้าใจคนในพรรคอิงก็ต้องการเข้าใจ voter อิงรู้สึกว่าการที่อิงจะนำได้เนี่ยไม่ใช่ใครๆก็ได้ที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ฉันจะเดินไปทางเนี้ยทุกคนเดินตามฉันนะอิงว่า mindset นั้นเนี่ยจะทำให้คนที่ตามเหนื่อยแล้วก็วันหนึ่งก็จะไม่อยากตามแล้วอิงอยากเป็นผู้นำที่เข้าใจคนทุกๆคนทุกๆกลุ่มเข้าใจสถานการณ์ในภาพรวมแล้วก็นำเข้าไปและอิงอยากให้คนที่เดินตามอิงอ่ะมีความสุขในการเดินตามอิงรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกมีส่วนร่วมนี่คือสิ่งที่อิงรู้สึกว่าเรานำคนเดียวไม่ได้เรานำเพราะว่าเราอยากจะนำมันไม่ได้มันต้องไปด้วยกันพรรคเพื่อไทยจะยิ่งใหญ่ไม่ได้ถ้าขาดบุคคล หรือแผนกใดแผนกหนึ่งที่กำลังทำเพื่อพรรคอยู่ตอนนี้
สำคัญที่สุดอะผมว่าทุกคนมีศักยภาพนะครับทุกภาคส่วนมีศักยภาพหมดแต่ว่าต้องการการ drive ต้องการผู้นำที่สามารถดึงเอาศักยภาพของคนเหล่านั้นออกมาให้ได้ผมว่า stakeholder ต่างกันถ้าเกิดอยู่ในภาคเอกชนเนี่ยเราก็มีแค่พนักงานลูกค้าผู้ถือหุ้นแล้วก็สังคมแต่ถ้าเกิดคุณมาเป็นนายกเนี่ยคุณมีตั้งหลายภาคส่วนมีราชการสถาบันความมั่นคงทหารผู้สื่อข่าวมี NGO มีประชาชนมีสสนะครับมีหน่วยงานอิสระที่เวลาทำอะไรมันก็ต้องคำนึงถึงในแง่ของภาพรวมให้เยอะขึ้นวิธีการพูดจาก็ต่างกันไปนะครับก็จะไปจะตรงไปตรงมามักนักเกินไปก็ไม่ได้แน่นอนครับคนขับเคลื่อนก็คือข้าราชการข้าราชการไทยก็มีศักยภาพแต่ว่า ก็ต้องบอกตรงๆว่าในช่วง 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ aggressive ในแง่ของการเร่งทำงานออกไป
ผมมั่นใจครับว่านายกเศรษฐาเนี่ยนำพาประเทศได้เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นนักบริหารและมีประสบการณ์มากการบริหารมันอยู่ในกรุงเทพการมีเครือข่ายในการที่จะส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็จำเป็นเหมือนกันของผมนี่ก็เป็นคนบ้านนอกมาเป็นนายกวันนั้นก็ไม่มีเครือข่ายในกรุงเทพอันนี้ก็จุดอ่อน มันมีจุดอ่อนจุดแข็งเป็นการวางตัวที่เหมาะของพรรคเพื่อไทยนายกเศรษฐาเหมาะที่จะลงไปในช่วง transition หรือช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างการเมืองที่มันมีหลายพรรคอย่างนี้นายกเศรษฐาน่าจะทำได้ดีเพราะความมีประสบการณ์นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณหญิงสามารถที่จะนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยากคือเป็น DNA ระหว่างผมกับคุณหญิงผสมกันเป็นคุณหญิงเพราะนั้นเขาเอาส่วนเข้มแข็งอดทนเด็ดขาดมาจากคุณหญิงแต่เขาเอาส่วนที่เป็นคน outgoing คือพบปะผู้คนทำการเมืองเข้าใจการเมืองเนี่ยแบบผมแล้วก็เขาก็เรียนรู้จากแม่จากพ่อมาเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเล็กมาทั้งสองทางผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ ไม่ใช่มาเชียร์ลูกนะในเมื่อผมทำได้ DNA ผมก็ต้องทำได้แล้วเขามี DNA แม่ด้วยเขาต้องทำได้ดีกว่าผมด้วย
อิงเชื่อว่าการทำนโยบายให้สำเร็จคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมีตลอดตั้งแต่ไทยรักไทย ถึงว่าตอนนี้เนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่สำเร็จทันที แต่เราไม่เคยทิ้งหัวข้อนั้นๆไป เราสื่อสารเราพยายามทำความเข้าใจกับทุกฝ่าย เราพยายามให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนคอมเมนต์ในสิ่งที่เราจะทำเพื่อขอให้ทุกคนได้ agree ร่วมกัน แล้วก็ทำให้มันสำเร็จ อิงเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังมีตรงนี้อยู่ สิ่งที่ขาดไปเนี่ยอิงว่าคือบางทีเนี่ยขาดการสื่อสารที่สวยหรู ขาดการทำให้ทุกคนฝันเยอะๆไปก่อน อิงว่าเราขาด ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ ที่ว่าเราต้องพูดให้มันสวยงามก่อนละกัน เดี๋ยวเราค่อยๆทำมันมาแน่ เพราะว่าเรามีคนมีฝีมืออยู่ในพรรคเยอะ แล้วเราก็ทราบดีว่าเราเคยเป็นรัฐบาลมาก่อน เรารู้แนวทางการทำงาน เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเนี่ยเราจะผลักดันนโยบายจนสำเร็จ เรามีท่านนายกเศรษฐา ซึ่งเดินทางต่างประเทศ เดินทางต่างจังหวัด เพื่อเข้าใจภาพรวม เพื่อหาโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายที่สำเร็จมันมาแน่ค่ะ